เอ่อ สวัสดีครับ ฮะ วูริโมรุเทมเพส เออ skin
งั้นน้องหันหลังแล้วถอนกางเกงลงซะ
skin นี่ผมเคยเห็น <laughs> เฮ้ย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 อะไรอะไรอะไร โอเคครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำ skin แบบนี้นะ คือเวลาเราเห็นคนอื่น มันก็จะขึ้นมันสีเขียวๆนะครับ มันก็จะมีกดโหลดอยู่ข้างๆชื่อให้กดโหลดไปนะ
นั่นแหละ
เราก็จะเห็น skin เหมือนน่ะ ที่ผมกดโหลดไปนะ คนนี้เขาใช้ skin ริโมรุ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเดกุ เอ่อถ่ายเกมนั่นอะไร โอเคครับ ไปดูขั้นตอนการลงกันเลย
ตัว
ไป ขั้นแรกก็เข้ามาในโคมนะครับ แล้วก็ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท วี อาร์ อาร์ โอ เอล ดี ดี อย่างนี้นะครับ ครับ แล้วก็กด <coughs> แล้วก็พิมพ์ตามนี้นะ มันก็จะเป็นนี่นะ อันนี้เลย กดไป อันนี้จะเลือกเป็นแบบในคอมหรือในมือถือก็ได้นะ แล้วก็อย่าลืมล็อกอินด้วย ถ้าไม่ล็อกอินเนี่ยมัน มันก็จะแบบโหลดไม่ได้นะ อ่า ค้นหาได้นะครับตัวนี้ กดค้นหาไป อ่ะนี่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 ข้างๆแจ้งเตือนเนี่ยกดค้นหา อย่างเช่น อ่า VTuber เหรอ อะไร อ่า ฮันนี่ เอ่อ นี่ ผมมี skin skin หนึ่งที่แบบสุดยอดมากเลยนะครับ เอ่อ พิมพ์ได้ว่าอนิเมะ อนิเมะ อย่างนี้นะครับ แล้วก็กดค้นหาไปนะ นี่ โกดีโรเจอร์ นี่เลยนะครับ ส่วนข้างล่างนี้ก็จะเป็นนารูโตะ ก็จะมีเยอะอยู่นะครับ อันนี้มันอยู่ในอ่าดาเออเอ้ยถุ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 ยโอเคครับ มันไม่ได้อยู่ในดาบพิฆาตอสูรนะครับ ผมพูดผิด มันอยู่ในเอ่อมหาเวทผนึกมาร น่าจะใช่แหละ อันนี้สุคุนะ อันนี้ริโมรุ อันใช่อันนี้หรือเปล่าที่เพื่อนโหลด มันมีอีกอันหนึ่งอ่ะ คือมีเยอะมากเลยครับ โอ้โห ก็เลื่อนนี่ครับ เดกุที่ผมใช้อ่าอันนี้ผมไม่รู้นะว่าเรื่องอะไร นี่คนนะ แต่ผมเคยเห็นใน ติ๊กต็อก ผ่านๆมาอยู่ก็เลื่อนหาได้เลยนะครับ จะเลือกอันไหน ผมจำได้มันมีไมกี้อยู่นะ แต่ผมผมว่าจะเลือกก็ไซตามะมันไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ ถ้าใส่ชุด อันน่าจะเป็นอันนี้เนี่ย อันนี้ที่ผมบอก แต่ผมก็ไม่แน่ใจโอ้ฮะฮะเดี๋ยวนะ หน้าคุ้นๆ เหมือนมาผิดเกมอย่างนี้ชี้ชี้โอ้โห มิคาสะ โอ้โห คนทำอย่าง คนทำทำได้เหมือนมากเลยนะครับอืมผมก็ไม่ค่อยรู้จักบางเรื่องสักเท่าไหร่นะครับ เออเอามาก็เป็นว่าผมจะเอานั้นแล้วกัน อันไหนนี่ เอาให้แปลกใหม่ก็เอาราชาโจรสลัดไปเลย โกดีโรเจอร์นะครับ สมมติว่าเราจะโหลดแล้วก็กดกดแล้วก็รอ เอ่อแน่ใจไหมว่าเราต้อง เอ๊ะ กดไม่ได้เหรอ ลองดูนี่สิอืม เออ มันเป็นอะไรนะ กดตรงนี้สิคืออะไรเออ นี่อะไรเนี่ย ก็ดับแรป มันใช่ตรงนี้หรือเปล่านะ เจอแล้วนี่ไง กดตรงนี้ กดข้างบน กดอันนี้ นี้ แล้วก็กด ตึ๊ดไป อือฮึ นี่ไง คือกดไม่ได้ กดไม่ได้ ผมกดไม่ได้ ก็เอาเป็นว่า โอเคครับ สุ่มมาสักตัวหนึ่งอน นารูโตะ กดไม่ได้ สุ่มสุ่มก่อน อือฮึ เอาก็นี่ไงโกดีโรเจอร์ โอ้โห ดีเลยนานจัด นานสุดๆ นี่อะไร โอเค ก็เลื่อน อ่า เอ๊ะ มาจากไหน อัน อันนี้อาจจะโหลดไม่ได้นะครับ ผมเลือกได้แล้วนะครับ อมองอัด โอเคครับ สำหรับอันที่โหลดได้ก็จะขึ้นแบบนี้นะ เลื่อนลงมาหน่อย ใช้ไม่ทันก็สต็อปคลิปได้นะ ก็กดติ๊กถูกแล้วก็กดดาวน์โหลด โอเค แล้วก็รอ รอ อืม กด ก็เมื่อที่ผมจำได้ก็คือจะต้องแชร์ไปที่ไดรฟ์นะครับ จะเปลี่ยนชื่อไหมก็ เราจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนว่า เรด นะครับ โอเค แล้วก็กดบันทึก แล้วก็จะเข้าได้กัน เอ่อ อืม นี่นะครับ ก็จะขึ้นอย่างนี้ อ่ะ ไปกดผิด กดไปตรงสามจุดตรงนี้ กดทำงานแบบนี้ แล้วก็กดตรงนี้นะ กดเปิดตรงนี้ด้วยนะทุกคน เปิดการแชร์ด้วยลิงก์เนี่ย แล้วก็คัดลอกลิงก์ไปเลยนะครับ ต่อไปก็ไปเข้า เอ่อ เกมได้เลย ก็กดล็อกอินอะไรให้เรียบร้อย ใช้ไม่ทันก็ย้อนกลับไปได้นะครับ โอเค ก็ถ้าขึ้นหน้าจอแบบนี้ก็กดไปตรงนี้นะครับ นี่ อันตรงนี้เลยกดไป ก็กดเพิ่ม กดตั้งชื่อ ส่วนข้างล่างก็ใส่ลิงก์ไปเลยนะครับ กดเพิ่ม แล้วก็กดสีเขียวตรงตัวละครของเรา อย่าไปกดลบนะทุกคน สีเขียวนะ ที่มันขึ้นสองตัวก็เพราะว่าผมทำตัวเดโกะเอาไว้ เดกุ เดโกะ เออ เดกุ โอ้โห แบตสิบห้า เออ อย่า อย่าไปสนใจแบตนะ ก็แบตผมมันน้อยๆ น้อยมากๆ กำลังเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์ นี่นะ ทีนี้เราก็จะได้ตัวเขียวมาเลย <laughs> ไม่ใช่นะครับ มันต้องรอโหลดเห็นไหม ตรงตรงเนี้ย โอ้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 เพื่อนเพื่อนเพื่อนใจเย็นเพื่อน เห็นไหมครับ ของเพื่อนที่แบบนี้ก็กดโหลดได้ โอ้ผมตัวคุณผมตัวเล็กมาก ตัวเล็กมาก โอ้โห เพื่อนมีใครเปิดเพลงเนี่ย นะครับ ก็ของ มันของเพื่อนที่เป็นสีเขียวๆแบบนี้มันก็จะมีปุ่มดาวน์โหลดอยู่นะครับ ดาวน์โหลดนี้ไม่ใช่ว่าเราจะเอา skin เพื่อนมาได้นะ นี่ก็คือเราจะเห็น skin เพื่อนแค่นั้นเองครับ เปลี่ยนกล้องก่อน ตัวเตี้ยมาก นี่กด กดดาวน์โหลด ดาวน์โหลด แล้วก็รอมันโหลดของเพื่อนนะครับ โหลดเสร็จเราก็จะเห็น skin ของเพื่อน แล้วผมเป็นอโมอัสตัวจิ๋ว ตัวน้อยๆ โอเคนะครับ ก็แค่รอ รอไป เอ๊ะ เฮ้ย นายคนนั้นน่ะ หน้าตาคุ้นๆนะ คนคนใส่ชุดสีดำๆน่ะ เฮ้ย โอ้โห คนนี้ คนนี้มาผิดเกมชัวร์ ผิดเกมชัวร์ ผิดเกมชัวร์ครับ หวัดดีผมตัวมองอาร์ตตัวจิ๋วเองนะคุณมองเห็นผมด้วยอย่างนั้นเหรอ เออว่าแต่มือผมอยู่ไหน <laughs> มือผมอยู่ไหน ช่วยด้วย มือผมหาย มีคน impostor เอามือผมไป น่ารักดีนะครับ โอเค เดี๋ยววาดรูปเลย ว้าว แหลกแหลกแหลก อันนี้แหลกพอดถ่ายคลิปหรือเปล่าเนี่ย Among Us ตุ้ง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 ฝีมือสุดห่วยนะครับ อันนี้ไม่ได้ตั้งใจแบบจะวาด อี ดี นะ คือตั้งใจจะวาดแค่นี้เลย ให้ให้เขารู้ว่าเราคือ Among Us ตุ้ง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 อยู่เลยหยุดเล่น มุมซ้ายตรงนี้ <laughs> เห็นหน้าตัวเอง เห็นตัวเองแล้วเพียง ดูสิผมเตี้ยกว่าคุณซะอีก no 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 ผมไม่ได้ทำอะไรนี่ ผมก็แค่ โอเค เปิดเสียงที่เขาคุยอะไรกัน โอเคครับ เขาเขาคุยสิ่งที่เราไม่ควรจะได้ยิน นั่นก็คือการเห็น อู้ใส่แมสซะด้วย อะไรเพื่อนกันโควิดเหรอ เห็นตัวเองแล้วเพลีย เพลีย ไอไอก้อน ไอก้อนขาวๆบนหัวนี่คือทิชชู่ใช่ไหมทำไมมันสี่เหลี่ยม อุ้ยเพื่อน อุ้ยเพื่อนเราตัวเราตัวเตี้ยกว่านายอีกเหรอ ผมจะดูซิว่ามุมมองมัน อันไหนสูงกว่ากัน เอ้ย Among Us ผมเตี้ยกว่าอีกอะ เตี้ยสุดๆเลยอะ เตี้ยมากๆ มารีโด มารีโดโดรี เดกุ โอเคครับ ยังไม่โหลด ก็สามารถเอา skin มาเล่นได้นะทุกคน ใครอยากเห็น skin เพื่อนก็กดโหลด แล้วก็โหลด นั่งโหลดให้ทุกครบทุกคนที่ทุกคนอยากดู ส่วนของตัวเองก็ต้องโหลด รอมันโหลดเสร็จก่อน จะได้เห็น skin ตัวเองที่แท้จริงของเราผมก็จะโอเคเดกุมาแล้วเดกุ เดกุมาแล้ว โอเคนะเดกุ ในที่สุดก็มีแขนสักที Smash อู้ มองหน้าผม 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 ก็โหลดนานหน่อยนะครับ ก็คลิปนี้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ละเพียอมองอัดตัวจิ้วจิ๋ว นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า ลาก่อน